สำบายดีพี่น้องสำบายดียามเช้าเบิดซุผู้ซุคนเด้อมื้อนี้สิไปเยี่ยมยามบ้านยายพี่น้องเอ้ย ว่าเราเพิ่นเฮ็ดหยังตอนนี้ กินข้าวบ่ยายเนาะ กินข้าวเช้ายาย บ้านโอ้ย อืมกินแต่แซ่บพี่เนาะ จะงานนะ จะงาน จะงานโอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย จ้า จะงานจะงานแปลว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ที่ยกเสาเอก จ้า บ้านโอ้ยโฮบ เดี๋ยวจะถามบ้านโอ้ยโฮบบ้านโอ้ยโฮบ จ้า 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 เดี๋ยวเราจะถามว่าบ้านได้อะไรกินบ้านโอ้ยโฮบ บ้านโอ้ยโฮบ บ้านโอ้ยโฮบ อียะ จ้ะ น้ำพริกกะทิพี่น้องเอ้ยล้นล้นปลาทูนะ กับข้าวมันก็ได้แซ่บแท้มื้อนี้เนาะ ผักจิ้มแล้วก็มีถั่วด้วยนะ จ้า มันดูพี่น้องเราเราเก่งเด้อเราผ่ามะพร้าวได้เด้อ เฮ็ดจั่วโดงจั่วโดงแปลว่ากันน้ำพริกกะทิแล้วพี่น้องน้ำพริกโลนเฮาแล้วเนาะ จิงั้นเนาะ จ้ะ อุณหพันธ์เรากินผักเก่งเลย จ้ะ กากหมูกากหมูโพดบ่รู้จิงั้นเด้ แซ่บพี่น้องเอ้ย เรากินข้าวเรากินข้าวเก่งเราจังแข็งแรงนะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเนาะกินข้าวอร่อยๆกัน กินข้าวอิ่มนอนหลับก็ ร่างกายก็แข็งแรง จำเอาจำเอาจิงั้น จ้ะ จิงั้น จ้า เราถามว่ากินข้าวแล้วบ่ จ้าโบะไตทู จ้า มันโอยเนียงแปลว่าได้อะไรนะได้อะไรนางเฮาว่าตำปลาทูเฮาว่า เว้าได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยภาษาเขมรก็ได้ อ๋อ จ้ะ จ้ะ ปลาทู เรากินผักกินหญ้าได้เฉพาะเราจังแข็งแรงนะพี่น้องเห็นบ่ จ้ะ จ้ะ โอ้ โอ้ อร่อยเหาะเลย จะงันเน้นได้นะจะงัน นี่ จะงันแปลว่าอร่อยอร่อยแปลว่าแซ่บ จ้ะ นี่เราไปโรงเรียนโรงเรียนพี่น้องเอ้ย มีถั่วอีกเพิ่นก็ได้ แซ่บแฮงเนาะยายเนาะจำเอาจำเอา ถ่ายแล้วมองบ้านเราก่อนพี่น้องเอ้ย สะอาดเป็นไงเราเราถอนหญ้าถอนหยังไปเผา กินข้าวแซ่บเด้เห็นบ่เป็นรวยๆโอ้ย <laughs> โอ้ยเฮ็ดให้สิมีเห็ดแกงใส่ยอดอยู่โมงให้เนาะพี่น้องเนาะ มันมาขอข่าแม่ใหญ่ไว้ ไว้ต้มใส่ไก่เนาะ พู้นน่ะป่าข่าเรา <coughs> มะกล้วยก็บ่มีแล้วมะกล้วยแห้งแล้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นกระเพาะกะเพรา ตะกี้เราสิมีก๊อกน้ำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เขาเรียกน้ำหยังบาดาล เอ้ยน้ำประปาบ่พี่น้อง บัดนี้มันแห้งมันแล้งพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ไหลเลยเลิกใช้กัน หันมาซื้อใช้ซื้อน้ำใช้บัดนี้เรานะ หลานเพิ่นซื้อให้แล้ว เปิดล้างจานเปิด อาบมันนี่หม้อเดียวกันนี่แหละยายเนาะ หลานเราซื้อให้ อืม ดูพี่น้องยอดงามมาเลย ครัวเราโอ้ยให้ปลาแดกหลายแท้เนาะ ให้ปลาแดกหลายแท้เนาะ พี่น้องเอ้ยเฮือนครัวแล้วก็จั่งนั้นแหละ ตะกี้บ่ได้มีแต่เพิงข้างนอกบ่ละหุงข้าวนะมันสิมันสิ มันสิแดดเนาะบัดนี้ก็เลยข้างบ้านเพิ่นมาให้ข้างบ้านมามุงให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น ให้หลานข้างบ้าน อ๋อตรงนี้ประตูเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะว่าเพิ่นเอาสังกะสีใส่ประตูทางออกเฮาก็รู้เด้อนี่เด้อ ปีนี้บ่ได้กินสะอมเลยนี่นะ ใบยะหนอกยะนาง หลายเด้อมันหั้งอยู่สูงยอดนั่นน่ะ ยอดละโมงน่ะพี่น้องเอ้ย ใบหลิมโมงภาษาไทยจักสิเรียกอิหยังดอกเด้อ หางมดแดง มีไข่บ่น้อ บ่มันเผาถ่านบ่นี่วะ บ่เราเผาถ่านพี่น้องเอ้ย เผาถ่านเก่งเนาะแม่ใหญ่นี่เนาะ อื้อ หมากกระถินป่าเกษตร นวดเถอะเอ้ย เอ็งไปไหนมาแล้ววะแท้จริงหาหยัง
ลงบ้าน
เต้ ปลาตัวแถมข้าวอีกบ่นั่นน่ะ แซ่บแฮงเนาะแถมข้าวอีกเนาะ <laughs> ขูดหม้ออีกนะพี่น้องเอ้ยความแซ่บแฮงบ่นะ อืม
โอ้ บาย ตกลวก
กินข้าวอร่อย แถมข้าวมาไปหม้อหนึ่งแล้วเนี่ย จะงั้นนะโห
นะ
จังงั้นเนาะ เบิดข้าวสองจานแม่ใหญ่น่ะ จ้า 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 แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขออำลาพระจากพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อมักที่ใดกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดข้าวสองจานยาย